ถือเป็นข่าวใหญ่ที่ทำให้แฟนนางงามทั่วประเทศช็อกกันทั้งวงการ เมื่อกองประกวด MissGrandPrachuap คีรีขันธ์ 2026 ออกประกาศปลดตำแหน่งของเบบี๋ สุพรรณีน้อยโนนทองแบบฟ้าผ่า หลังตรวจพบว่าเธอเคยถ่ายภาพไม่เหมาะสม ซึ่งไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์และมาตรฐานที่เวทียึดถือ ในประกาศระบุชัดว่า การปลดตำแหน่งมีผลทันที พร้อมกล่าวขอโทษต่อสาธารณชน ผู้สนับสนุน และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย พร้อมยืนยันจะพัฒนากระบวนการคัดเลือกให้รอบคอบมากยิ่งขึ้น ด้านเบบี๋ สุพรรณี ได้อัดคลิปชี้แจงทั้งน้ำตา ยอมรับว่าเรื่องดังกล่าวเป็นความจริง เธอเคยถ่ายภาพโป๊เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวในช่วงเวลาที่ยากลำบาก โดยเล่าว่าต้องดูแลแม่และครอบครัว แม้วันนี้พ่อแม่จะจากไปหมดแล้ว แต่เธอก็ยังมีความฝันและอยากพิสูจน์ตัวเอง เธอกล่าวด้วยว่า หนูอาจเลือกทางผิดในอดีต แต่หนูก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางใหม่ คนเราผิดพลาดได้ ขอเพียงสังคมให้โอกาส ถ้าเราไม่กล้าเปลี่ยน ชีวิตก็จะไม่พัฒนา แม้จะถูกปลดตำแหน่ง แต่เสียงจากชาวเน็ตหลายคนก็แสดงความเห็นใจและให้กำลังใจ เธอคือหนึ่งในตัวอย่างที่สะท้อนว่า บางครั้งชีวิตไม่สามารถเลือกเกิดได้ แต่สามารถเลือกที่จะลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ